สวัสดีครับพบกับช่อง ChangFamily นะครับ วันนี้เราจะมาดัก รอน้องต้นหนาวครับ ตามคำเรียกร้อง ของพ่อแม่ เอฟ ซี ครับวันนี้ น้องต้นหนาวจะลงมา กินผลไม้ออนไลน์กับพี่จูเขา นะครับ เดินคล่องแล้วครับเดินคล่องแล้วเนี่ย เหตุผลที่ไม่เอาขึ้นไปช่วงฝน คือต้นหนาวเขายังไม่แข็งแรงครับ ตอนนี้เขาก็แข็งแรงหน่อยแล้วเนี่ย เอาลงมาได้ครับแล้วก็ เราต้องคิดถึงความปลอดภัยไว้ก่อนครับเอาชัวร์ๆครับ <laughs> อ่าถูแล้วถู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 ก่อนลูกถูก่อน อ่าถูก่อนไม่ได้ถูหลายวันถูก่อนถูก่อน จะได้สบายตัว อ้าว ต้นหนาวก็จะถูเหมือนแม่นะ นะนะ อ่าแล้ว จะไปเหยียบขาลูกเด้ออย่าเหยียบขาลูกเด้อขี้ละ
โอ้ย โอ้ย
<laughs> ไปกินอะไรมามั่งเนาะขี้นี่ฮะ ไม่เห็นกินอะไรเลยจะขี้ได้ไงเนี่ย ระวังเหยียบขาลูกเด้อเฮ้ยเหยียบขาลูกเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย โอเค
เนาะ เอาใส่กรอบให้พ่อไปป่ะ
ของดีเด้อของดีเด้อ ขี้ก้อนแรกขี้ก้อนแรก <laughs> อ่ะ ให้อาจารย์ทำเนี่ย
ออกมาให้ยังไง ลุกลุกนั่น
เอาถูถูถูคันคันคัน แม่นาคันครับ สบายตัวแล้วได้ถูอย่างนี้ ธรรมชาติช้างครับต้องถูหน่อย จะได้ เนื้อหนัง
มามา
จะได้ได้เข้ารูปเข้าล่างหน่อย
มาหนามามา หาพอมา
เกาก็ต้องคัน
หาพอมา
คันก็ต้องเกา
มาเร็วมาเอามา
เอาลงมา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 เร็วพี่จูรออยู่ลูกพี่จูรออยู่ว่า อ่ะพี่จูรออยู่ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ มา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 โอ้โห ไม่ชอบอะไรชอบหูอย่างเดียวนี่แหละ
มามี โอ้ย มาปูมา
หูนี่พร้อมเลย หูนี่พร้อมเลยพร้อมปะทะ หูนี่พร้อมปะทะเลยเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับจับมือหน่อยลูกจับมือหน่อย <laughs> โอ้ย จะมากลัวปู่ได้ไง
มาไปหมูไป
เห็นกันทุกวัน มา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  เร็วพี่จูรออยู่ลูก
มาแล้วก็โอ้ย
เฮ้ยค่อยค่อยฮ่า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  ฮ่าค่อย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  ค่อยค่อยๆละ ไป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  เออพี่จ่อย เอาลูกไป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  อ้าวอ้าว นู่นพี่จูเขารออยู่แล้ว พี่จูเขารออยู่แล้ว อ่าวันนี้ แม่ค้ามาสองวันนี้วันนี้แม่ค้ามาสองเลย แม่ค้าแม่ค้าหนึ่งพ่อค้าหนึ่ง
โซโซโซมาเนี่ยป้าป้าโซ
ครับ โอเค ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจ ให้ช่อง ChangFamily ด้วยนะครับ โอเค เจอกันแล้วเจอกันแล้ว บ๊ายบาย